วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ตีพาพี่น้องมาเก็บผักกูดจ้า เห็นบ่ ผักกูดใหญ่แล้วค่ะ ทางนี้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตีก็จะเลือกเอาเนาะค่ะ อะไรที่มันใหญ่แฮงเขาก็จะบ่เอาเนาะค่ะเนาะ จะเก็บเอาเท่าที่เราเก็บมากินเนาะค่ะเนาะ ใส่นี่จ้า เห็นบ่ อวบๆ เลยจ้า นี่ เก็บเลยพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่จ้ะ นี่ อันไหนที่มันยาวเราก็ปล่อยมันยาวไปจ้ะ ไปะ เห็นบ่ เยอะมาก เก็บใส่ถุงเฮาค่ะ เลือกเอาจ้ะ อันไหนที่มันยาวเราก็ไม่เอาจ้ะ ผู้ใดมักยาวเก็บยาวจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้า อุ้ย ตีเลือกเอาสั้นๆ เด้อจ้ะเด้อ อันยาวให้เพิ่นยาวไปจ้ะ เรามักกินหยังเฮาก็เก็บแบบนั้นจ้ะพี่น้อง เอาไปตากแห้งด้วยค่ะ สะออน อันเหตุผลหนึ่งทำไมตีถึงชอบกินสั้นๆ นะคะ พี่น้องจ้ะ อันมันสั้นมันกรอบมันหวานจ้ะ แต่ว่ายาวน่ะเนาะ ตีก็ว่ามันยามเฮ็ดกับข้าวมันจะนิ่มกว่ากันนะคะ ความรู้สึกของตีดอกว่าจ้ะ แบบนี้เก็บได้ค่ะ เอาไปตากนะคะ นี่แบบนี้ ตากกินก้านมันจ้ะ อีหินก็มาพี่น้องเอ้ย หิน นี่ ว้า สะออน โอ้ หิน รีบเก็บรีบไปค่ะ หิน <laughs> หินไล่ตีจ้ะพี่น้อง แบบนี้กินค่ะ ถ้ายาวกว่านี้ก็บ่อยากได้ปานใดเด้จ้ะ ไปตากแห้งค่ะ เยอะเลย พี่น้อง ไผมันบ่มัน ตีมันจ้ะ อุ้ย หักซ้ำ หักก็เอาไป สู้แน่ก็บ่ได้เพิ่น น้อยใจคักขนาด <laughs> อุ้ย พ่อใหญ่เห็น พ่อใหญ่เห็น พ่อใหญ่แนมมาว่า ตี ตี จะว่ามันผักกูดบ่ว่าซั่น ว้าย ตีว่าแม่นแล้วเนาะ นี่ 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 นี่จ้ะ เก็บไปเลย หักปอแปะเลยจ้ะ เดี๋ยว นั่งสีเวิงกับสีย่างเลาะแหละในเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะพี่น้อง ใจเย็นๆ จ้ะ พี่น้องวะ ฉันก็ใจเย็นอยู่ รอเธอเก็บ เธอคือบ่เก็บให้เบิ่งจักเทื่อซั่นวะ ปู๊ พี่น้อง อันนี้มันยาวจ้ะ มันยาวแล้วตีก็บ่อยากได้ค่ะพี่น้อง ตีจะย่างเลาะเด้อค่ะเด้อ ไปฝั่งถนนนะคะเนาะ อุ้ย ทางถนนพะในยาวพี่น้องปะ ไปนำกันค่ะ เฮ้ย ตีเหยียบหัวแตกมาพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ลืมแนมจ้ะ เหยียบแล้วก็เอาไปจ้ะ ต้นเพิ่น ไอ้ผักกูดนี่มันก็จะออกบ่ซ้ำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มันก็จะมีอันน้อยอันใหญ่เนาะ โพก่อนโพรุ่นจังสินะ เนี่ยค่ะ ใส่สำเนียไปดองพี่น้องกรอบกรอบกรอบ เคี่ยวอยู่ในกล่องได้ยินฮอดบ้านเฮาเลยค่ะ บ่เชื่อลองเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บขนาด เตรียมมากินกับ ขนมจีนพี่น้องป๊าด เข้ากันอีหลีอีหลอจ้ะ นี่พี่น้องเอ้ย ตีมันสะออนคัก นั่น นั่น ม่วนคัก เก็บผักกูดนี่จ้ะ สะออนหลาย โพดโพอีหลีจ้ะพี่น้องเอ้ย อันบางหม่องนะคะพี่น้อง อันนี้ตี้เว้าเด้อจ้ะเด้อ อันนอร์เวย์คือกันเด้อค่ะ ประเทศเดียวกันนี่แหละ แบบขับรถไปบ่ได้ไกลจากหมู่บ้านตีเด้อจ้ะ หาก็บ่มีเด้อค่ะ ต้องมาแถวบ้านเจ้าของพี้ค่อยได้เก็บเนาะ เพราะว่ามัน ตีก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเนาะ มันคือบ่มีทุกที่เนาะจ้ะ ทั้งที่เป็นประเทศเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ งึดอยู่คือกันค่ะ แต่ทางตีนั่นหลายคักอีหลี อาจจะเป็นเพราะช่วงที่มันแบบว่าน้ำมัน เขาเรียกก็มันลุ่มเนาะจ้ะเนาะ พื้นที่มันลุ่มนะคะ ตีว่าเด้ ความคิดของตีดอกว่า เว้าหลายแล้วตีเอ้ย เห็นผักงามๆก็สิอยากเว้าดูแน่จ้ะ <laughs> หุ่นนะ เสียงหัวกับมันใสมันใส อีบุญศรีเอ้ย น้องว่า บึงศรี ศรีสะเกษเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ไผบ่ตั้ง ตั้งเองจ้ะ อีบึงศรีนะ ศรีใดล่ะ ศรีสะเกษค่ะ บ่แม่นศรีธัญญานะคะ <laughs> อย่าถือสาตีเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ตีมาคนเดียวตีก็สิเว้าอยู่คนเดียวเนี่ยจ้ะ นี่แล้วใส่ที่มาตีมาคักพี่น้องเอ้ย อีหินมาแล้วพี่น้อง หินมาแล้วจ้ะหิน โอ้โห เจ้าคือมางามคักแท้ ออตอแอแตะ ตะบึมบึมบึม พุ่นละ เฮ็ดดนตรีเขาพร้อม ผัวก็ดีดีดีจ้ะ พาเมียเลาะคักขนาด จักแม่นลูกจักแม่นผัว โอ้ เนี่ยว่า ทำอะไรก็ได้ ที่เธอมีความสุขเธอทำไปเลย แล้ววะ จะแม่นความลาวอยู่จ้ะเนาะ บางเทื่อสิ่งแวดล้อมก็เฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์จ้ะ เนาะ เฮาก็เปิดโลกทัศน์ให้เจ้าของ สิ่งไหนที่เราทำแล้วเรามีความสุขก็เฮ็ดไปโลดจ้ะพี่น้อง บ่ต้องไปเดือดร้อนผู้ใด เราไม่เบียดเบียนใครทั้งสิ้นจ้ะ เบียดเบียนอยู่ เบียดเบียนผัวเจ้าของ ยากนำให้เขาขับรถมาให้นี่ล่ะจ้ะ <laughs> พี่น้องเอ้ย แต่ว่าพ่อใหญ่ลาวเข้าใจดีจ้ะ ไม่มีปัญหาแล้ววะ เธออยากไปไหนเธอบอกฉันเลยแล้ววะ ถ้าฉันว่างฉันพาเธอไปแน่นอนแล้ววะจ้ะ พ่อใหญ่ก็ได้ ใส่นี่ตี้เก็บไปตากเด้อจ้ะพี่น้อง เวลาเราตากกับอันนี้เราก็จะเก็บคนละไซส์เนาะจ้ะเนาะ เวลาตากกับเวลาแช่น่ะจ้ะ ตากเราจะเก็บเอาไซส์นี่ เพราะว่าเราจะกินก้านมันเนาะ พี่น้อง รถตี้จอดอยู่พู้นจ้ะ เห็นบ่ แต่ว่าผักกูดมันอยู่ตรงนี้จ้ะ แล้วตี้พาพี่น้องไปทางพู้นค่ะ ข้างหลัง ไม่ได้ไปฮอดไสอยู่ ก็ยังอ้อมอยู่หม่องเก่าอยู่จ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ตี้ใส่กล้องถ่ายบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้อง ใส่ซุมนี้ตี้มักขนาดจ้ะ มักกินขนาด มันกรอบ มันมันดีไหมจ้ะ ถ้าใหญ่แน่ก็สิเหม็นเขียว เห็นบ่พี่น้องเอ้ย กำลังแตกตะมุติมิขึ้นมา เห็นไหมล่ะจ๊ะ เห็นไหมล่ะจ๊ะ โอ้ หลายพี่น้อง พู้นกะแม่นหมดจ้ะ เก็บเอา เท่าที่เราเก็บได้จ้ะ เนี่ย เห็นบ่ อันนี้เพิ่นจะขึ้นมาอีกเนาะจ้ะเนาะ เป็นคนเฮ็ดหยังเฮ็ดไวๆเด้อจ้ะ เฮ็ดช้ามันก็บ่ทันใจเนาะ เก็บ เก็บไวๆ คนรอเขาอยู่รออยู่จ้ะ เบื่อตีบ่น้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เก็บแต่ผักกูดให้เบิ่ง ซ้ำนี่ให้เก็บนะจ๊ะเนาะ หมดฤดูเขาก็หมดเลยจ้ะ หมดแล้วหมดเลย บ่มีขึ้นมาอีกเลยจ้ะ ทางพี้ โอ้ย จะแม่นสะออน จะแม่นสะออน จะแม่นออนซอน พอแล้วไปพี่น้อง ซุมเจ้าพอแล้วไปคะ สายหัก ถ้าผู้ใดมักคลิปสั้นคลิปยาวก็แนะนำได้เด้อจ้าเด้อ ผู้ใดมักเบิ่งคลิปผักกูดยาวๆก็แนะนำได้เนาะค่ะเนาะ บางเทื่อตี้อาจจะตอนตี้ถ่ายนี่กล้องค่ะ มันบ่ได้เห็นเด้อค่ะว่ามันความยาวส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อก็ ถ้ามันสั้นไปพี่น้องก็บ่ทันได้จุใจก็แนะนำได้เนาะค่ะเนาะ เอาไปฝากเพื่อนด้วยเนาะค่ะ ถ้าคนอยากกินนำเฮา พี่ใส่นี่ละตีมัก เดี๋ยวเจ็บเอาใส่นี่ สะออนหาย โอ้ย ละเนาะ เนาะ เนาะ พี่น้องเนาะ หลายคักเนาะ เอาแต่กล้องมาเลยจ้ะ บ่เอาโทรศัพท์มาเลยตีก็ได้ ย่างเหยาะๆ มา เห็นผักกูดก็แล่นใส่เลยจ้ะ พี่น้องเนี่ย ตัวนี้งามเนาะ นี่เนาะ งามคักจ้ะ โอ้ ทางนี้ยังอ่อนละอ่อนอยู่จ้า เก็บเอาแต่ตรงนี้ก็ไปแล้วจ้า มันจะอ่อนอยู่ เห็นบ่ เดี๋ยวเฮาก็ค่อยกลับไปเก็บบ้านเฮาต่อจ้ะ หลังจากเฮากลับไปจากแคมปิ้งเนาะจ้ะเนาะ รอก่อนเด้อ ทางบ้านเอ๋ย อย่าเพิ่งยาวที่จากเด้อจ้ะเด้อ อย่าเพิ่งยาวที่จากตีเด้อจ้า รอตีไปเก็บก่อน พู้นนะจ้ะพี่น้อง โอ้ย ทางพู้นเห็นมันหลายคักหลายแน่พู้นนะ ทางนี้เป็นแม่น้ำ พ่อใหญ่ว่า ตีถามว่าเธอตกปลาได้บ่ บ่ได้ว่าซั่น ตกมันต้องเสียเงินว่าซั่น ก็เลยบ่ได้มาตกจ้ะ ปลาแซลมอนมันอยู่นี่นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวตีจะถ่ายพี่น้องเบิ่ง มันจะมีบางกอมันตายกันเลยจ้ะ เนาะ เนี่ย บางกอมันตายคือกันพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย มันก็บ่แม่นว่ามันสิ อันนี้เด้อค่ะ ก็มีบางกอมันตายเนาะ เห็นบ่ บ่รู้คือกันเด้อค่ะ เกิดจากสาเหตุหยัง อย่างข้างนี้ยังละอ่อนอยู่จ้ะ ตีว่าแม่นกระเทียมป่า <laughs> โอ้ย ต้นอีหยัง ต้นดอกไม้ เบิ่งดูล่ะค่ะ แต่ว่าต้นผักกูดอันนี้หลายหลาย บุ้ย แนม ผักกูดขนนี่จ้ะ อันนี้ดอกไม้อีหยังบุจ้ะพี่น้อง เบิ่งดู ผักกูดขนนี่เยอะมาก มันกินบ่ได้จ้ะพี่น้อง นี่เต็มอยู่ เนาะ ปะ